โอเคค่ะ
สวัสดีครับมะยม
พี่หิมช่วยไกด์หนูไปต่อหน่อยค่ะ
เดิน
เดิน
อ๋อหมายถึงนึกว่าจะให้เดินไกด์ไปต่อ
อ๋อ
มาคุยกันมาคุยกันมาคุยกันโอเคโอเค
ก็คือก็คือว่ามันอยู่กับปัจจุบัน แบบว่าเวลาแบบยกมืออะมันอยู่กับปัจจุบันได้ใจเย็นขึ้น แล้วก็ เมื่อกระทบรับผัสสะ อะไรที่ว่ามันแรงแรงมากๆ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะไม่มีใจที่ตรงกลางมันว่างเบา ได้เหมือน ตอนนี้อะค่ะ อันนี้ก็เลยรู้ว่ามันเป็นผลของการภาวนา
ดูตอนนี้ไปเลยเกิดภาวะตื่นเต้นแต่ภาวะตื่นเต้นไม่เข้าถึงใจเห็นไหม ภาวะอัตตาที่ปกติจะเป็นตัวตั้งๆภาวะอัตตาบางลงจนแทบสัมผัสไม่ได้เนี่ยมันเป็นพัฒนาการต่อเนื่อง
แล้ว ปกติคุยธรรมะกับเพื่อนก็จะชอบไปสอนเพื่อนสอนเสร็จแล้วก็เห็นแล้วแหละว่ามันมีอัตตาแบบนักเกียรตินักเกียรติ แล้ววันนี้ก็ยังทำกิจกรรมแบบเดิมแต่ว่า สังเกตแล้วว่าอัตตามันเปลี่ยนไปมันเหมือนกับว่า มันน้อยลงนะคะ
ใช่
มันเรียกไม่ถูกว่ามันน้อยหรือว่า
ยืนยัน ยืนยันให้
มัน
เขาเรียกจะใช้คำว่าอย่างนี้ก็ได้คือเหตุเดิมหรือสิ่งที่เราหรือกิจกรรมที่เคยเล้าอัตตาให้มันขึ้นมาตัวโตๆแล้วครอบงำอัตตาไม่ครอบงำเราเหมือนเดิม
จางหายลง
เพราะเรารู้และเห็นอัตตามาหลายสัปดาห์ จนคุ้นชินกับกิเลสตัวนี้พอควรพอมันเริ่มเผยอตากำลังจะขยับตัวเราเห็นมันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรจน ครอบงำ ที่สำคัญคือมันไม่กระตุ้นหรือเป็นเหตุแห่งการกระทำจนออกทางปากทางกายเรามาสักพักหนึ่งแล้วและตอนนี้มันเริ่มถึงขนาดที่แม้แต่พฤติกรรมทางจิตที่เกี่ยวกับอัตตาก็เริ่มเห็นไวขึ้น จริงๆเนี่ยผมยังไม่ให้ทำอะไรเพิ่มนะพอรู้สึกทำการบ้านเนี่ยรู้สึกมันเข้ามาก มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง จิตของมยมมีพัฒนาการมาสู่ความว่างมีความตั้งมั่นมีความเป็นผู้ใหญ่ ภายนอกมีการเปลี่ยนแปลงแต่ไม่ชัดเท่าข้างใน ข้างนอกเหมือนจะพูดเหมือนเดิมน้ำเสียงอะไรเหมือนเดิมแต่หน้าตาเริ่มเปลี่ยนแต่ที่สำคัญคือใจเปลี่ยนเยอะมากแล้วเปลี่ยนทุกครั้งที่มาเจอกัน นะฮะผมว่าได้แต่อนุโมทนาอนุโมทนาครับทำอย่างนี้ต่อ ทำอย่างนี้ต่อเลย นะครับ
ภาวะทางใจ ปกติว่าเราปฏิบัติธรรมอ่ะเราถึงจะสัมผัสหัวใจแล้วเขาจะสื่อสารกลับมาแต่วันนี้รู้สึกว่า ทำกิจกรรมอย่างอื่นแต่ว่าใจเขาก็สื่อสารกลับมาหรือว่า ภาวะพวก พวก ลมหรือว่ากระแสธรรมชาติอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นเพราะว่าสมถะดีขึ้น
ใช่
อันนี้อันนี้คิดเอาเองแต่ว่าพี่มาเคยบอกว่าอย่าไปตีค่าว่า อะไรดีหรือไม่ดี ก็เลยก็มองรวมๆมองรวมๆเวลาแบบ
ใช่ใช่ใช่ดีหมดเลยดีหมดเลยที่พูดมาดีหมดเลย
หัวใจมัน
เข้าใจด้วยว่าภาวะตรงนี้มันเกิดมาจากสมถะเห็นเหตุแห่งภาวะตรงนี้แล้วรู้ด้วยว่าไม่ต้องไปยึดว่าดีไม่ดี
ค่ะใช่
เป็นมุมมองที่สมบูรณ์ที่สุดในภาวะนี้เหมาะแล้วครับ
ก็คือการบ้านหนูเหมือนเดิมก็คืออยู่กับปัจจุบันแล้วก็
ใช่ ใช่
ไม่ต้องไปให้ค่าเขาว่าดีไม่ดีก็ให้ดู
ใช่ ใช่
ดูตาม นั้นๆนะคะ
ดูภาวะเป็นปัจจุบันการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยลงรายละเอียดมากขึ้นหมายความว่าการเห็นภาวะทั้งกายและใจเป็นปัจจุบัน ความว่าความเห็นภาวะทั้งกายและใจเป็นปัจจุบันคือยิ่งเห็นเป็นปัจจุบันได้ต่อเนื่องเท่าไหร่ แปลว่าสติของเรายิ่งดีเท่านั้นเพราะโดยปกติถ้าเราหลงไปคิดจะอยู่กับอดีตอนาคตถ้าเราอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น เราจะไม่มีอาการที่กินข้าวแล้วไปนึกถึงตอนกินข้าวเสร็จเราจะไม่มีอาการอาบน้ำแล้วนึกถึงตอนที่จะเปิดประตูห้องน้ำออกไปเราจะไม่มีอาการตอนทำงานแล้วนึกถึงตอนงานเสร็จ เราจะอยู่กับงานณปัจจุบันดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจะเป็นตัววัดผลจากกิจวัตรประจำวันเลยจากเรื่องที่เราทำทุกวัน แต่มันจะไม่ดีฉับพลันมันจะค่อยๆดีขึ้นเหมือนภาวะจิตของมยมที่ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอย่างนี้แหละ ข้อดีของมยมก็คือ รู้ตัวและรู้ด้วยว่าตัวเองทำมาถูกทางสามารถพูดได้ถูกตรงเป๊ะในแบบที่ผมเห็นด้วยเราสื่อสารกันตรงผมไม่ต้องพูดอะไรเลยมยมสามารถพูดให้ผมฟังแล้วมันถูกแบบที่มยมเห็นตามตรงได้หมดเลยดังนั้นเนี่ยจึงค่อนข้างปลอดภัยกับการทำแบบนี้เพราะมยมสามารถรู้กิจกรรม รู้งาน รู้ภาวะจิตของตัวเองได้แบบครอบคลุมดีอยู่แล้วก็แค่ลงรายละเอียดเรื่อง ปัจจุบันให้มันครอบคลุมไปในเรื่องชีวิตประจำวันด้วยครอบคลุมไปในเรื่องของการเจริญสติในชีวิตประจำวันด้วยแค่นั้น
อย่างโมหะกลางตัวหรือว่า เทาๆอะไรที่พี่อิมเคยบอกพอไปดูเองก็ดูไม่เป็นแต่ก็เลยอันเนี้ยมีสงสัย
ไม่เป็นไรเพราะมันไม่ค่อยเกิดอย่างจิตตอนนี้มันไม่ค่อยเกิดแล้วมันเกิดไม่ชัดไม่ต้องสนใจแต่ถ้ามันเกิดอีกแล้วชัดเดี๋ยวผมก็ชี้ให้ดูอีกจนกว่าจิตมันเข้าใจ ไม่เป็นไร
อืม
ครับผม
ขอบคุณพี่อิมมากๆค่ะโมทนาสาธุ
ครับผม อนุโมทนานะครับ โอเคครับ